สวัสดีครับ มาพบกับวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วิชานี้ มีเนื้อหาครอบคลุมทั้งในเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็สิ่งที่เป็นระบบเครือข่ายนะครับ รวมไปถึงการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ซึ่งพี่อยากให้น้องๆทำความเข้าใจ จะมีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะทั้งสำหรับการนำไปใช้ในการสอบ หรือนำไปใช้ในการปฏิบัติงานในอนาคต จะทำให้น้องๆมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้น สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ แล้วก็มีความเข้าใจที่มากกว่าเดิม ซึ่งจะเป็นประโยชน์แน่นอนครับ เนื้อหาในส่วนแรกนะครับ พี่จะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกับต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์ครับ ในบทที่ 1 ของเรานะครับ จะพูดเรื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และการทำงานพื้นฐาน ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ในอดีตนะครับคอมพิวเตอร์เคยถูก พัฒนาขึ้นนะครับ มาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ ต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์ครับ ก่อนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันนะครับ เมื่อประมาณ 2-3,000 ปีมาแล้วนะครับ ชาวจีนพัฒนาเครื่องคำนวณเครื่องแรกของโลกขึ้นมานะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ มันมาจากคำว่า compute ที่แปลว่าการคำนวณนะครับ ชาวจีนคิดค้นลูกคิดนะครับ ขึ้นมาเพื่อใช้คำนวณค้าขายนั่นเองนะครับ เมื่อ 2-3,000 ปีมาแล้ว ต่อมาครับ เมื่อประมาณ 200 กว่าปีเกือบๆ 200 ปีนะครับ ชาวอังกฤษคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าชาลส์แบบเบจ เขาถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบที่แบบเบจพูดถึงก็คือ เครื่องคำนวณนะครับ หรือว่าเครื่องวิเคราะห์ Analytical Engine ตรงนี้นะครับ โดยเครื่องคำนวณของชาลส์แบบเบจเนี่ย สามารถที่จะใช้คำนวณฟังก์ชันตรีโกณมิติ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆทางคณิตศาสตร์ได้ครับ ในการพัฒนาเครื่องวิเคราะห์ของชาลส์แบบเบจนะครับ เครื่องวิเคราะห์เนี่ยใช้ พลังงานไอน้ำในการหมุนฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มีแนวคิดเช่นเดียวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ก็คือ แนวคิดที่มีส่วนคำนวณ ส่วนเก็บข้อมูลแล้วก็ส่วนควบคุมนะครับ มีการใส่ข้อมูลเข้าไปด้วยคำสั่งเป็นกระดาษเจาะรูนะครับ กระดาษเจาะรูถ้าเรานึกไม่ออกนะครับ ให้เราไปนึกถึง ข้อสอบเวลาที่เราฝน ช่องสีดำๆด้วยกระดาษ ฝนด้วยดินสอ 2B นะครับ เครื่องของแบบเบจเครื่องวิเคราะห์เนี่ยก็ทำงานแบบนั้นนะครับ ก็คือดูว่ากระดาษถูกเจาะรูไว้ตรงไหน แล้วก็นำไปคำนวณ แต่ชาลส์แบบเบจไม่ได้คิดค้นเครื่องนี้แต่เพียงคนเดียวนะครับ เขาติดต่อกับผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นสุภาพสตรีชั้นสูง ชาวอังกฤษเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าเอดาไบรอนเลิฟเรส เราเรียกว่า Ada นะครับ Ada เนี่ยเป็นคนที่เสนอแนวคิดว่า เครื่องวิเคราะห์ตัวนี้ จำเป็นจะต้อง คำนวณได้แบบวนซ้ำนะครับ การคำนวณแบบวนซ้ำถ้าในภาษาของทางโปรแกรมเมอร์ก็คือ คอมพิวเตอร์สามารถที่จะคำนวณสิ่งที่ วนไปวนมาจนกว่าจะได้คำตอบได้นะครับ เป็นเงื่อนไข ซึ่ง แนวคิดนี้ถูกนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนะครับ เอดาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกด้วยนะครับ แล้วต่อมาชื่อของเธอก็ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือภาษา Ada แล้วก็ มีคริปโตเคอเรนซีที่เป็นชื่อ Ada ด้วยนะครับ ก็มาจากชื่อเธอเช่นเดียวกัน